รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณ เราพบกันอย่างนี้ทุกสัปดาห์ มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคย วันนี้ K Farm ขอนำท่านผู้ชมล่องใต้ครับ มาที่วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ท่านอาจจะคุ้นกับคำว่าติณสูลานนท์เพราะเป็นนามสกุลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ท่านให้กำเนิดวิทยาลัยประมงแห่งนี้ที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นตรงกับวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2543 ทรงเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติ สมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่นี่จึงมีความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกัน ช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าชมช่วงเวลาที่มีชื่อว่าเกษตรกษัตริย์ไทย กับวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์เชิญรับชมครับ
กับผมนายสมชายท่าตะเคียนผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์กับวิทยาลัยประมงสงขลานั้นก่อตั้งขึ้นโดยความเห็นชอบของกรมประมง สภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา นะครับในการตั้งต้นเริ่มแรกนั้นวิทยาลัยประมงนั้นอาศัยเรียนอยู่ที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลาในปัจจุบัน และต่อมาได้ย้ายที่มาอยู่ที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยมีพื้นที่ทั้งหมด 397 ไร่ และเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2528 พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรี และพระท่านชวนหลีกภัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มาเป็นประธานพิธีเปิดการก่อสร้างวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์และต่อมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 ได้เปลี่ยนชื่อวิทยาลัยประมงสงขลาติณสูลานนท์เป็นวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ และเปิดการเรียนการสอนมาถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันนั้นวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ได้เป็นวิทยาลัยเฉพาะทาง เปิดการเรียนการสอน 3 ระดับ คือระดับประโยควิชาชีพหรือปวช ประโยควิชาชีพ หรือปวส และระดับปริญญาตรีโดยสาขาปวช นั้นเราเปิดสอน 2 สาขาคือ 1 สาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 2 สาขาการแปรรูปสัตว์น้ำ นักเรียนนั้นมีทั้งนักเรียนปวช ในระบบและนอกระบบคือนักศึกษาอสคช หรือว่าอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท และปวส นั้นวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์นั้นได้เปิด 2 สาขาวิชา สาขาวิชาแรกคือสาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมีเด็ก นักเรียนนักศึกษาระดับปวส ในระบบ นักเรียนนักศึกษา Mini English Program นักเรียนนักศึกษาภาคสมทบ และนักเรียนนักศึกษาทวิภาคีร่วมกับบริษัท แมนเอโฟเซนฟู้ดและบริษัท PFP ส่วนอีกสาขาวิชาหนึ่งของปวส คือระดับปวส สาขาวิชาการเดินเรือ ซึ่งเปิดรับสมัครนักศึกษาที่จบทั้งปวช ทุกสาขาวิชา แล้วก็ม.6 เข้ามาเรียนปวส 2 ปี ส่วนระดับปริญญาตรีนั้นเราเปิด 1 สาขาวิชาเป็นเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการเรียนการสอนที่นี่คือจุดเด่นคือเรื่องของการประมงนะครับวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นวิชาชีพเฉพาะทางเพราะฉะนั้นเราจะเปิดการเรียนการสอนเฉพาะวิชาชีพประมงเป็นหลักครับนโยบายในการทำ digital farming นั้นเราใช้นโยบายของคุณหญิงนั้นมาดำเนินการเลี้ยงกุ้งขาว โดยใช้ระบบ IoT เข้ามาช่วย นั่นหมายถึงว่าเรามีระบบที่ทันสมัยที่เชื่อมโยงกับโทรศัพท์มือถือได้ สามารถสั่งการเรื่องของการให้อาหาร การวัดค่า pH ของน้ำ การเลี้ยงกุ้งโดยทำบ่อที่ทันสมัยที่สุด สามารถที่จะปรับปรุงการเลี้ยงให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นทำให้ลูกกุ้งโตเร็วลอกคราบแล้วกินอาหารได้เยอะ ความภาคภูมิใจของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์นั้น คือได้สนองงานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ขององค์การเกษตรกรอนาคตแห่งประเทศไทย ทั่วประเทศ และในวันสำคัญนั้นคือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2543 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระองค์ท่านได้เสด็จมายังวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ ได้มาเปิดการประชุมทางวิทยาการองค์การเกษตรกรอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติครั้งที่ 21 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2543 และพระองค์ได้ทรงปลูกต้นนนทรีเพื่อเป็น ต้นไม้มงคลให้กับวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งพระองค์ท่านเสด็จมานั้น ทรงเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกองค์การเกษตรกรอนาคตแห่งประเทศไทย หน่วยพานทะเล หรือว่าหน่วยประมงติณสูลานนท์เป็นอย่างสูง
วิทยาลัยแห่งนี้ มั่นคงดั่งหินผา ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 29 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2528 กว่า 40 ปี ที่วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์แห่งนี้สร้างบุคลากรดีๆ ให้กับบ้านเมือง พักโฆษณาสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง 47 แห่งในยุค New Normal COVID-19 วันนี้เราใช้เทคโนโลยีในการดูแลนักเรียนนักศึกษา เทคโนโลยีเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของวิทยาลัย เพราะที่นี่ต้องเป็น Safety College K Farm ฟาร์มทันสมัย สืบสานเกษตรกษัตริย์ไทย ส่งอาหารปลอดภัยไปทั่วโลก ความทันสมัยที่ว่านี้เราบรรจุไว้ในช่วงเวลาที่มีชื่อว่า Modern College Modern College ที่วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์จึงมีเรื่องราวดีๆ ที่แสดงถึงความทันสมัยนั้นในการจัดการงานฟาร์มประมง สาระสำคัญจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นของการทำ Smart Farmer ของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์เริ่มขึ้นอย่างจริงจังเมื่อพ.ศ. 2562 เนื่องจากว่าเราคิดว่าการที่เราเป็นสถานศึกษาที่สอนทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยตรง เราจำเป็นจะต้อง มีการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย โดยเราจะยึดเกษตรกรที่เลี้ยงแบบดั้งเดิมไม่ได้แล้ว หลังจากนั้น เราก็ตกผลึกว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยจะต้องทำ Smart Farmer ให้เด่นสักหนึ่งอย่างก่อน และเราก็สรุปกันได้ว่า ฟาร์มเด่นของเราก็คือฟาร์มกุ้งขาว ปลอดภัยค่ะ เราก็เลยเริ่มทำกันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการเป็น Smart Farmer พอสมควรค่ะ Smart Farmer ของกุ้งขาวนะคะ อย่างแรกก่อนก็คือเริ่มตั้งแต่การทำพื้นที่ใหม่ให้ทันสมัย ซึ่งแต่เดิมรูปแบบบ่อไม่มีการปูพลาสติก หรือเราเรียกว่า PE โพลีเอทิลีนอย่างหนา เราก็ปรับรูปแบบบ่อเสร็จเราก็ปู PE อย่างหนา หลังจากนั้นเราจัดระบบการให้อากาศลงไปใหม่ โดยใช้การให้อากาศ 2 ระบบทั้งใต้น้ำแล้วก็ผิวน้ำ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเราใช้ IoT ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือ Digital Smart Farming จุดเด่นของ IoT คือเด่นในด้านการบริหารจัดการ ฟาร์ม เด่นในด้านการบริหารจัดการฟาร์มอย่างไร อย่างเช่นว่าอาจารย์ติดสอนอยู่ อาจารย์ไม่สามารถลงไปดูหน้างานในขณะนั้นในเรื่องของคุณภาพน้ำ เพราะฉะนั้นอาจารย์สามารถเปิดโปรแกรมในแอปพลิเคชัน แล้วอาจารย์สามารถรู้ว่าขณะนี้คุณภาพน้ำเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถ้าคุณภาพน้ำไม่เหมาะสม อาจารย์ก็สามารถสั่งลูกศิษย์ทางแอปพลิเคชัน LINE ทางอะไรต่างๆ ได้เร็วขึ้น แล้วก็การเช็คคุณภาพน้ำสามารถเช็คเป็น real time รู้ในรอบวันได้ด้วย ว่าภาคเช้าเป็นอย่างไร ภาคบ่ายเป็นอย่างไร เลยทำให้ส่งผลต่อการบริหารจัดการฟาร์มที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยสรุปนะคะ Smart Farm นอกจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำที่มาตรฐานทันสมัยอัจฉริยะแล้ว เรายังมี Smart Classroom Smart Classroom หมายถึงเรามีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยที่สามารถตรวจสอบโรคที่เกิดขึ้นในบ่อเลี้ยงกุ้งขาว สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงที และขณะเดียวกันเรายังมีห้องแลบที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำควบคู่กับ IoT ได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเหมาะมากที่จะใช้ในการอบรมเกษตรกร นอกจากนี้เรายังอบรมนักศึกษาให้เป็น Smart Farmer หมายถึงนักศึกษาของเราจะต้องสามารถปฏิบัติงานแลบได้ ปฏิบัติงานภาคสนามได้ สุดท้ายประเด็นสุดท้ายก็จะส่งผลต่อการเป็น Smart College นั่นคือวิทยาลัยประมงของเราจะมีความทันสมัยในเรื่องกุ้งทะเลอัจฉริยะครบวงจรค่ะ
เมื่อพูดถึงลูกป๋านักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ต่างบอกกับตัวเองว่าเป็นลูกป๋าด้วยกันทั้งสิ้นเพราะชื่อของวิทยาลัยคือนามสกุลของท่านวันนี้เพชรเกษตรขอพาท่านผู้ชมไปรู้จักลูกป๋าซึ่งเป็นเพชรเกษตรเม็ดงามมีความสามารถเป็นพิเศษเรื่องการเพาะเลี้ยงกุ้งมีประสบการณ์มามากกว่า10 ปี คนคนนั้นคือปรีชาสุขเกษม
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่จังหวัดสงขลาค่ะ มู่อยู่ที่วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์อยู่กับศิษย์เก่ารุ่นที่1ค่ะ คุณปรีชาสุขเกษมเจ้าของฟาร์มกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปรีชา
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ปรีชานะคะ
ยินดีครับ
ค่ะพี่ปรีชาช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมปรีชาสุขเกษมนะครับจบจากวิทยาลัยประมงสงขลาติณสูลานนท์ตั้งแต่ปี 31 นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงกุ้งอยู่ก็เคยทำฟาร์มกุ้งสูงสุดถึง500ไร่นะครับการเรียนประมงเนี่ยมันสามารถพาเราไปสู่เส้นทางเศรษฐีได้ซึ่งที่นี่แหละครับวิทยาลัยประมงสงขลาติณสูลานนท์เนี่ยเป็นเส้นทางที่สร้างคนให้เป็นเศรษฐีได้นะครับ
ค่ะย้อนกลับไปนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกที่จะเรียนประมงตินคะ
ตอนที่ผมมาเรียนประมงตินน่ะตอนนั้นวิทยาลัยประมงตินเนี่ยมันยังไม่มีในประเทศไทยเลยครับมันถือว่าวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์เนี่ยเป็นวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยตอนนั้นก็ไม่คิดจะมามีอาชีพเป็นเลี้ยงกุ้งหรอกครับว่าตอนนั้นเราคิดว่าถ้าเรียนประมงแล้วคงจะได้บรรจุเป็นข้าราชการแล้วก็ไป รับราชการเป็นพนักงานประมงอะไรแบบนี้พอเราเรียนไปจนถึงปี3ปี4เนี่ยอุตสาหกรรมกุ้งมันบูมพอดีแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเรื่องกุ้งเกษตรกรเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องใหม่หมดผมตัดสินใจเป็นเกษตรกรตั้งแต่เรียนจบครับ
พี่ปรีชาได้นำองค์ความรู้ที่วิไลประมงเนี่ยค่ะเอาไปใช้ในธุรกิจยังไงบ้างคะ
วิทยาลัยประมงสอนผมทุกอย่างที่นี่สอนเราให้เป็นนักธุรกิจได้สบายเลยครับเรื่องการจัดความนี่ทำให้ผมรู้ว่าเราควรจะเลือกพื้นที่ในการสร้างความอย่างไร เราจะเลือกวิธีการขุดบ่อแบบไหนที่นี่สอนหมด ผมว่าไอ้วิทยาลัยประมงสงขลาติณสูลานนท์เนี่ยเป็นแหล่งที่บ่มเพาะให้คนเนี่ยเป็นเกษตรกรและก็เป็นนักธุรกิจชั้นดีได้ตลอดนะผมพูดเสมอว่าการมาเรียนเกษตรมาเรียนประมงและมาเรียนอาชีวะเนี่ยเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางเศรษฐีเหมือนธุรกิจกุ้งเนี่ยครับธุรกิจกุ้งเนี่ยเป็น เหมือนหีบสมบัติขนาดใหญ่มากนะครับและก็มีกุญแจคล้องอยู่ มันมีเคล็ดลับอยู่ว่าถ้าใครมีกุญแจเนี่ยก็สามารถไปเปิดหีบและก็เอาสมบัตินั้นไปใช้ได้เลย
อ๋อค่ะ
แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าคุณต้องเอาองค์ความรู้ไปเปิดหีบนะครับ ถ้าคุณใส่รหัสผิดนะมันจะระเบิดและคุณจะบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจกุ้งเนี่ยมันต้องใช้องค์ความรู้และก็ขยันและก็ตั้งใจนะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
แล้วเรามีวิธีป้องกันไม่ให้หีบระเบิดไหมคะ
มีครับ วิธีการที่ป้องกันหีบระเบิดก็คือการบริหารความเสี่ยงซึ่งที่นี่ก็สอนอีกนะครับ ที่วิทยาลัยประมงสอนเราทุกอย่างเรื่องการบริหารความเสี่ยงเราควรจะจัดการกับอุตสาหกรรมกุ้งเราอย่างไรผมได้พื้นจากวิทยาลัยประมงเนี่ยครับไปบริหารความเสี่ยงตลอดอีกอย่างหนึ่งที่วิทยาลัยประมงเราสอนก็คือเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต ผมเนี่ย เรียนรู้ตลอดเวลาและก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปสู่นวัตกรรมที่มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการผลิตอยู่ตลอดนะครับตอนนี้นะครับเรื่องธุรกิจกุ้งเนี่ยของผมเนี่ยก่อนจะลงกุ้งนี่ผมวางแผนในกระดาษเสร็จหมดต้องมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนและก็ต้องรู้ว่าสมมุติว่าเมื่อเราผลิตไปแล้วเจอปัญหาการผลิตยกตัวอย่างเช่นปัญหาเจอโรคระบาดเนี่ยเราจะแก้ปัญหาโรคระบาดนี้ได้อย่างไรใครจะช่วยเราบ้างหน่วยงานไหนบ้างมีเครือข่ายไหนบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งด้วยการที่ว่าวิทยาลัยประมงสอนเราว่าเป็นคนดีเนี่ยเครือข่ายเราเยอะแล้วก็เรารักกันนะครับ
อยากให้พี่ปรีชาฝากอะไรถึงน้องๆที่จบประมงตินแล้วอยากจะเปิดฟาร์มกุ้งมีเคล็ดลับวิธีการยังไงแบบประสบความสำเร็จเหมือนพี่ค่ะ
น้องๆที่สนใจการเลี้ยงกุ้งนะครับ ให้มาศึกษาและก็ทำความเข้าใจก่อนมองภาพธุรกิจได้ชัดทำแผนธุรกิจในกระดาษให้เสร็จถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาผมได้ครับปรีชาสุขเกษมในศรีสงขลากับศรีนครความนะครับหรือไม่ก็มาที่กรมประมงหรือที่วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์เนี่ยที่นี่ก็มีองค์ความรู้พร้อมที่จะแนะนำให้ทุกคนนะครับ
ตลาดกุ้งของโลกใบนี้ประเทศไทยแชร์พื้นที่การตลาดได้พอสมควรแต่นอกจากตลาดกุ้งแล้วยังมีอาหารทะเลชนิดอื่นที่ประเทศไทยพร้อมเข้าสู่เวทีนั้นเขาให้ทัศนะเรื่องสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนั่นคือปูครับทัศนะนี้มาจากสมบัติสุดเมืองกูรูเกษตรจากวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ครับ
ในจังหวัดสงขลาเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีภูมิประเทศที่เอื้อต่อการทำเกษตรอย่างมาก ในจังหวัดสงขลามี อาชีพที่เด่นๆนะครับก็อย่างเช่นการปลูกข้าวเป็นแหล่งปลูกข้าวใน ลุ่มน้ำในลุ่มน้ำทะเลสาบเนี่ยเป็นพื้นที่ประมาณ 30,000 ไร่นะครับแล้วก็ ในส่วนของที่เป็นพืชเศรษฐกิจอื่น อย่างเช่นพวกปาล์มน้ำมันนะปาล์มน้ำมันนี่ก็ปลูกประมาณ 25,000 ไร่ในจังหวัดสงขลาแล้วก็ในสวนยางพารา สวนยางพาราเนี่ยในจังหวัดสงขลามีพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนยางพาราอยู่ประมาณ 45,000 ไร่ แล้วก็ที่มีลักษณะเด่น อย่างมากสร้างสารเศรษฐกิจให้กับคนจังหวัดสงขลาก็คืออาชีพทางด้านการประมงครับเนื่องจากว่าในจังหวัดสงขลาเนี่ยมีพื้นที่เป็นลุ่มน้ำรอบทะเลสาบสงขลาและประกอบกับในจังหวัดสงขลาเนี่ยมีพื้นที่ที่ติดต่อกับทะเลฝั่งอ่าวไทยอยู่ประมาณ30 กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก่อให้เกิดเป็นอาชีพให้กับพี่น้องในจังหวัดสงขลาสร้างรายได้ทางด้านเศรษฐกิจให้กับจังหวัดสงขลาเป็นอย่างมาก และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่ได้ทำอยู่ในจังหวัดสงขลาก็คือในกิจกรรมประมงน้ำกร่อยนะประมงน้ำกร่อยเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย มีการ เลี้ยงปลากระพงนะเป็นปลากระพงที่สร้างฐานเศรษฐกิจให้กับจังหวัดสงขลาคนที่อยู่ในลุ่มน้ำที่เป็นน้ำกร่อย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากของระดับประเทศเลย แล้วเป็นสินค้าที่ส่งออกไปสู่ต่างประเทศก็คือการผลิตการเลี้ยงกุ้งนะมีการเลี้ยงกุ้งขาววานามายมีการเลี้ยงกุ้งกุลาดำซึ่งตรงนี้ใน คาบสมุทรตั้งแต่อำเภอระโนดเป็นต้นมาเนี่ยจนไปถึงอำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งเลี้ยงกุ้ง ขาววานามายแล้วก็กุ้งกุลาดำอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอาชีพที่น่าสนใจทางด้านการประมงก็คือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีการ เลี้ยงปูนะเป็นปูทะเล ซึ่งผมคิดว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็เป็นศาสตร์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่คิดว่าน่าจะมีการส่งเสริม และก็เกิดอาชีพใหม่ให้กับ พี่น้องประมงในจังหวัดสงขลาครับ
นี่คือสาระดีๆ จากทัศนะของกูรูเกษตรที่ท่านสามารถติดตามได้ทุกสัปดาห์พักโฆษณาสักครู่ครับ การบริหารจัดการน้ำจะเป็นหัวใจของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคการเกษตร ไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี 5 แห่งทั่วประเทศ รับสมัครหลักสูตร ปวส ชลกรเป็นการเฉพาะสมัครได้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามศรีสะเกษและยโสธรเรียนเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรสาขาช่างกลเกษตร วันนี้เริ่มรับสมัครถึงวันที่ 1 เดือนมิถุนายน สมัครวันนี้เรียนฟรีอยู่ฟรี กินฟรี ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสนับสนุนทุนเล่าเรียนอย่าพลาดนะครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
HIP ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยเฉพาะการเพาะเลี้ยงกุ้ง ซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศ ตลอดแนวชายฝั่งทะเล ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งแปซิฟิก มีการเพาะเลี้ยงกุ้งอยู่เป็นจำนวนมาก เทคนิควิธีการเลี้ยงกุ้งให้ประสบความสำเร็จ วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์แห่งนี้ เป็นต้นกำเนิดเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่มากมายหลายชนิด ช่วง108นวัตกรรมวันนี้จึงอยากพาท่านผู้ชมมาชมเทคโนโลยีที่ใช้ในการเลี้ยงกุ้ง
จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับเริ่มจากนโยบายของวิทยาลัยในการที่จะส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีงานวิจัยของครูบุคลากรและนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่คณะครูนักเรียนนักศึกษาได้คิดค้นขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์เพื่อการอนุรักษ์พลังงานนะครับชื่อว่าเครื่องเขย่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัตโนมัติพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของทางด้านการเกษตรปศุสัตว์และประมงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านการประมงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่วิทยาลัยผลิตขึ้นจะนำไปใช้เป็นอาหารในการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับซึ่งไรแดงจะเป็นอาหารของปลาสวยงามนะครับอย่างเช่นปลากัดปลาหางนกยูงและปลาสวยงามอื่นนะครับซึ่งในสภาวะปัจจุบันการผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะต้องใช้วิธีการใช้มือเขย่านะครับซึ่งทำให้เสียเวลานะครับในการที่จะผลิตในปริมาณที่มากๆเพราะฉะนั้นแนวคิดตรงนี้เนี่ย โดยคณะครูนักศึกษาของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์นะครับจึงได้มีแนวคิดที่จะผลิตเครื่องที่จะช่วยในเรื่องของการทุ่นแรงนะครับและก็ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับโดยใช้ ระบบอัตโนมัตินะครับโดยอาศัยพลังงานโซลาร์เซลล์อาศัยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดนะครับในการที่จะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถที่จะขยายได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะครับ
ในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราต้องนำจุลินทรีย์ที่ได้ในขวดนะคะไปวางไว้ที่แสงอาทิตย์ที่โดนแสงนะคะ แล้วก็เราต้องเขย่าเหมือนที่บอก ทีนี้เราลดขั้นตอนในการเขย่านะคะ ด้วยการใช้เครื่องเนี่ยโดยการออกแบบตัว shaker ให้เป็นมอเตอร์ของก้าน ปัดน้ำฝนเป็นการเขย่าในการแนวตั้งนะคะแนวตั้งแล้วก็เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้ประหยัดพลังงานเพื่อให้เข้ากับประเภทที่เราส่งเข้าแข่งขันแล้วก็มันจะทำให้เราประหยัดไฟฟ้าไปในตัวนะคะซึ่งจากการทดลองเนี่ยจุลินทรีย์ที่ได้ โดยหลังจากใช้เครื่องเขย่านี้นะคะใช้เวลาเพียง7วันทำให้ผลผลิตจุลินทรีย์เนี่ยเพิ่มขึ้นจากแบบเก่าซึ่งไม่ใช้เครื่องเขย่าจุลินทรีย์ตัวนี้ขยายได้โดยด้วยธรรมชาติของมันตัวมันเองแต่มันก็จะใช้เวลานานขึ้นคือระยะเวลาในการ เจริญเติบโตเนี่ยนานขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำมาเพิ่มอาหารสารอาหารเข้าไปนะคะแล้วก็เราเขย่าเนี่ยมันจะทำให้จุลินทรีย์ตัวนี้ขยายได้เร็วขึ้นเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นและนำไปใช้ได้ดีตอนนี้นะคะจุลินทรีย์ชนิดนี้นะคะในวงการผู้เลี้ยงกุ้งนะคะนิยมกันใช้เป็นจำนวนมากเนื่องจากว่ามีคุณสมบัติในการบำบัดน้ำได้ด้วยแล้วก็ตัวจุลินทรีย์เนี่ยกุ้งเนี่ยกินจุลินทรีย์เนี่ยทำให้เนื้อสัมผัสของกุ้งเนี่ยดีขึ้นแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยเป็น single cell protein ด้วยนะคะจะทำให้โปรตีนในกุ้งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
K Farm วันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ท่องไปทั่วประเทศกับรายการของเรา ท่านสามารถติดตามรับชม K Farm ได้อย่างนี้ทุกสัปดาห์บ่าย2โมงถึงบ่าย2โมงครึ่งโดยประมาณ และยังสามารถติดตามผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่า รวมไปถึง YouTube ช่อง K Farm TV วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร 02 053 4588 ID Line 065 621 8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร 083 089 1818 ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้
พรมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ
ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกัน่นี้
เพื อจะนำดับความร้อนใจ
สวัสดีครับ
น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง